ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เลขเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น และก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก พฤษภาคม ก็ขอบคุณ เจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาเป็นแนวทางด้วย เราไป ชมกันเลยเจ้านี้ครับคูเมือง คูเมืองก็ฝากมาชุดเดียวสองตัวเป็นแนวทางเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับข้อมูลที่แบ่งปันมา เราไป ชมต่อกันเจ้านี้ครับ ก็เป็นแนวทางของฮิน จุนโกย ฮืนจุนโกย ฝากมา เด่นล่างศูนย์คู่ศูนย์สามศูนย์สาม ก็ขอบคุณมากเลย เจ้าฮืนจุนโกย เจ้านี้ครับ เป็นแนวทางของโป แนวทางดับหน่วยล่างใบที่สี่ ฝากมาดับศูนย์ฝากมาดับศูนย์ อดีตที่แล้วก็ฝากมาดับสอง เจ้านี้ก็มีหลายแนวทาง ดับ ต่อมาครับใบนี้ครับ นานฟ้า โคตดบนล่าง โรคสองสี่ และก็วินสองสี่ห้าสามสองสามสองสี่สองห้า สี่สาม สี่สี่สี่ห้า ห้าสามห้าสี่ห้าห้า ก็ขอบคุณแนวทางต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทางดับหลักร้อย ใบพีสามตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับเก้าดับเก้า ดับตัวเดียวเก้า ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับ แนวทาง ต่อมาครับแนวทางดับสิบบนตัวเดียวของ ใบพีสามตัว เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดับสองดับสอง ฝากมาดับสองหนึ่งตัว ต่อมาครับแนวทางดับหลักน้อย เจ้าของแนวทางก็ฝากมา ดับเก้าดับเก้า ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปันมา ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาใหม่แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังเจอกำลังใจด้วย ต่อมาครับ X เบิร์นเบิกบานแนวทางสิบบน ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว อดีตเก่าที่แล้วนะ ก็ฝากมา แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ สรุปแล้วก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับ ฝากมาเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า เก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้า แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของ ไพรีพินาศ ฝากมาแนวทางสองฝั่ง ฝั่งซ้ายห้าหกเจ็ดแปด ฝั่งขวาสามหกแปดเก้า เลขโชนหก แปดหกแปด ต่อมาครับเจ้านี้บ้านนี้มีรัก ฝากมาแนวทางแต้มสองตัวบน ฝากมาแต้มสองแต้มสามแต้มสี่ แต้มห้าแต้มเจ็ดแต้มแปด แต้มศูนย์แต้มหนึ่ง ฝากมา แปดตัวแปดแต้ม ต่อมาครับใบนี้ครับ ให้ด้วยใจ ฝากมาแนวทางบนล่างสี่เจ็ด แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่แปดแปดแปดหนึ่งแปดสี่เก้า แปดเก้าหนึ่งเก้า ฝากมาเก้าชุด ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็เป็นแนวทาง คู่ตดโบน เจ้าของแนวทางก็ฝากมาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้า สองหกสองเจ็ดสองแปดสองเก้า สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปดตามด้วยศูนย์เก้า ต่อมาใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ดับหน่วยบน ฝากมาดาบห้าหก ห้าหก ก็เป็นแนวทางของ X M I ฝากมาเป็นแนวทาง ดับหลักหน่วย ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ต้นจากให้ ฝากมา สี่เก้าแปด สี่เก้าห้า สี่เก้าสอง สี่เก้าศูนย์ แนวทางสองตัวเก้าแปดเก้าห้าเก้าสองเก้าศูนย์ เน้นชุดเดียวเก้าสี่วิ่งสี่ ต่อมาครับใบนี้ครับก็เป็นแนวทาง ของบ้านนี้มีรัก เป็นแนวทางสิบหน่วยบน สองสูตรนะสองสูตร สุดที่หนึ่งก็ศูนย์สองห้าแปดเก้า สุดที่สองศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้า ต่อมาครับใบนี้ครับ เอ็กโป ฝากมาแนวทางดับสิบล่าง ใบที่สามใบที่สาม เจ้าของแนวทางก็ฝากมาดาบหกดาบหก ตัวเดียว ดับตัวเดียวหก ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางที่แบ่งปัน ต่อมาครับใบนี้ครับ ก็ฝากมาเป็นแนวทางของแดง ฝากมา ศูนย์หนึ่งสองศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งสองศูนย์ ก็ ฝากมาสี่ชุด ก็ขอบคุณอย่างแรงเลยสำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณ ท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วยคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านเราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม